หลานสาวคนเก่งแรงบันดาลใจจากร้านยายริบบิ้น เช้าวันออกพรรษา อากาศยังคงเย็นฉ่ำ ฉันกับเพื่อนขี่รถผ่านร้านของยายริบบิ้น ตรงข้ามอนามัยด่านใน สายตาเหลือบไปเห็น เด็กสาววัยรุ่น2คน หลานสาวของยายริบบิ้น มาช่วยเปิดร้านแต่เช้ามืด ตีห้า ในขณะที่ลูกของเธอยังคงนอนหลับอยู่ถึง 8-9 โมงเช้า ความรู้สึกเปรียบเทียบผุดขึ้นมาในใจเธอ เธอชื่นชมในความขยัน และความรับผิดชอบของหลานสาวคนนี้ และอดไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบกับลูกของตัวเอง ที่ขี้เกียจและตามใจตัวเองเกินไป เห็นหลานสาวยายริบบิ้นไหม ตื่นเช้ามาช่วยยายตั้งแต่ตีห้าเลยนะ เธอเอ่ยขึ้นพลางชี้ไปยังสองเด็กสาว ที่กำลังวุ่นอยู่กับการย่างปีกไก่ หนัง หมู ไส้ย่าง คนเสื้อแดงนั่น ที่วิ่งได้ที่หนึ่งในงานกีฬาเมื่ออาทิตย์ก่อนไง เพื่อนของเธอตอบรับ พลางพยักหน้า เก่งมากเลยนะเด็กคนนี้ ยายสอนดีจัง เธอพูด พลางนึกถึงลูกของตัวเอง ที่ยังคงนอนขดตัวอยู่บนเตียง ความคิดฟุ้งซ่าน กลับมาที่ตัวเอง นึกถึงลูกๆที่เลี้ยงดูมาด้วยความรัก แต่กลับไม่เคยสอนให้ช่วยเหลือตัวเองเท่าที่ควร คิดแล้วก็รู้สึกผิดและเสียใจ ทำไมเราถึงปล่อยให้ลูกตามใจตัวเองได้ขนาดนี้ ทั้งๆที่ยายริบบิ้นทำงานทั้งวัน แต่ก็ยังมีเวลาสอนหลานให้ช่วยงานได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง อยากให้ลูกฉันตื่นมาช่วยทำงานแบบนี้บ้างจัง เธอเปรียบเทียบลูกชายของตัวเอง กับหลานสาวของยายริบบิ้น อยากเอาลูกมาให้ยายริบบิ้นสอนจัง เธอพูดกับตัวเองเบาๆ แกต้องสอน เอาใจใส่ลูกให้ดีกว่านี้ก่อน ตั้งแต่วันนี้ ต้องตั้งใจสอนลูกให้มากขึ้น สอนให้ลูกมีความรับผิดชอบ รู้จักแบ่งเบาภาระ และช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ตามใจลูกมากเกินไป เพื่อให้ลูกเติบโตขึ้นมาอย่างมีคุณค่า เช้าวันนี้ เธอมีกับข้าวเตรียมไว้แล้ว เธอจึงตัดสินใจแวะอุดหนุนร้านยายริบบิ้นในวันอื่นๆ เผื่อว่าจะได้มีโอกาสพบเจอหลานสาวคนเก่งคนนี้อีก ที่มา สาวน้อยหน้าใส เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องเล่าชาวตำบลด่านใน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแรงบันดาลใจ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมครอบครัว เครื่องหมายสี่เหลี่ยมความรับผิดชอบ 5 ข้อคิดดีๆจากเรื่อง หลานสาวคนเก่งแรงบันดาลใจจากร้านยายริบบิ้น เรื่องราวสั้นๆนี้ สะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าขององค์การทำงานหนัก ความรับผิดชอบ และการอบรมสั่งสอนที่ดี ซึ่งนำมาสู่ข้อคิดที่น่าสนใจ ดังนี้ 1. ความขยันหมั่นเพียรเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ หลานสาวของยายริบบิ้น ตื่นแต่เช้ามาช่วยงาน เป็นตัวอย่างที่ดีของคนที่ขยันหมั่นเพียร ไม่เกี่ยงงาน ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่นำไปสู่ความสำเร็จในชีวิต 2. ความรับผิดชอบคือหัวใจสำคัญของคน การที่หลานสาวช่วยยายทำงานบ้าน แสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบต่อครอบครัวและสังคม ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิต 3. การอบรมสั่งสอน มีผลต่อพัฒนาการของเด็ก ยายริบบิ้นสอนให้หลานสาว มีความรับผิดชอบและช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งเป็นการปลูกฝังคุณธรรมที่ดีให้กับเด็ก 4. การเปรียบเทียบ นำมาซึ่งการพัฒนา การเปรียบเทียบพฤติกรรมของลูกกับคนอื่นๆ ทำให้ผู้เป็นแม่ ตระหนักถึงจุดที่ลูกยังขาด และเป็นแรงผลักดันให้ปรับปรุงการเลี้ยงดูลูก 5. การกระทำสำคัญกว่าคำพูด การที่ผู้เป็นแม่ตัดสินใจจะเปลี่ยนแปลงวิธีการเลี้ยงดูลูก เป็นการแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจจริงในการเป็นพ่อแม่ที่ดี ข้อคิดเพิ่มเติม การให้โอกาสลูกได้เรียนรู้ การให้ลูกได้ช่วยทำงานบ้าน เป็นการให้โอกาสลูกได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะต่างๆ การชื่นชมและให้กำลังใจ การชมเชยและให้กำลังใจเมื่อลูกทำดี จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ และกระตุ้นให้ลูกอยากทำดีต่อไป การเป็นแบบอย่างที่ดี ผู้ปกครองควรเป็นแบบอย่างที่ดี ให้ลูกเห็นในการทำงานและการใช้ชีวิต เรื่องราวนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ปกครองทุกคน ได้ทบทวนวิธีการเลี้ยงดูลูก และตระหนักถึงความสำคัญขององค์การปลูกฝังคุณธรรมที่ดีให้กับลูก เพื่อให้ลูกเติบโตขึ้นมาเป็นคนดีของสังคม